โอเค สวัสดีครับ <laughs> ผมพูดคำว่าสวัสดีครับนะครับ แจ้ร้องเสียงดังเลย วันนี้จะทำคอนเทนต์เล่าเรื่องของแจ้แหละ มาแจ้นี่ก่อนอันนี้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า แจ้เขาขนร่วงหมดแล้วนะเนี่ย จะเป็นหางเป็นปีกเป็นอะไรนะ ขี้ก็ติดตูดแล้วเพราะว่าอายุมากแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไป ที่กรงของเขาเลย เพราะว่าผมเพิ่งล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าปกติเวลาผมไม่อยู่บ้านนะครับ ผมออกไปทำงานข้างนอกผมจะขังเขาไว้ เพราะว่าเป็นสัจธรรมนะไก่เขาจะ โดนฆ่าเลยนะ จะโดนไก่ตัวผู้หนุ่มครับ ผมก็ให้เขาปลอดภัยอ่ะแจ้อยู่แถวๆนี้ก่อนจะเล่าเรื่องของแจ้ คือไก่ตัวนี้นะครับ เป็นไก่ไม่ธรรมดาสำหรับผมนะ เพราะว่าเป็นเพื่อนแท้ตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อนของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นะครับ ก็ทยอย เสียชีวิตนะครับ ไปกันหลายท่านแล้วนะ ทั้งจากโรคภัยไข้เจ็บ จากอุบัติเหตุจาก สาเหตุต่างๆนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ มีอายุเกินค่าเฉลี่ยนะ เพราะว่าเขาอายุ ประมาณ10 ปีนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มนะ จนผมแก่นะครับ เพราะฉะนั้นความผูกพันนะก็จะเยอะนะ คนเราไม่ได้มีเพื่อน จริงๆกันได้หลายๆคนนะในชีวิตเรานะ บางทีเราต้องตั้งคำถามกับตัวเรานะ เราอยู่ไปทำไมนะ อยู่ไป ความหมายนะครับ ผมดูแล้วแจ้นะน่าจะอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่า ขนเขาร่วงหมดแล้วนะ แล้วก็เขามองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ตาเขาฝ้าฟางนะครับ เนี่ยแล้วก็ขี้ติดตูดด้วย ผมถ้ามีเวลาช่วงหนึ่งของวันเนี่ยผมจะปล่อยให้เขามาหาแมลงกินอย่างนี้แหละ เพื่อไม่ให้ระบบ ย่อยอาหารของความเป็นธรรมชาติไก่นะมันเสียไปครับ แจ้เต้นให้ดูหน่อยดิแบบฟลามิงโก้น่ะ ที่เป็นวงกลมอะ <laughs> ไม่มีแรงแล้ว หมดพลังแล้ว เหมือนผมเลยผมก็หมดพลังเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยอยากจะทำ อะไรที่ชอบเหมือนตอนสมัยแต่ก่อนนะอย่างแต่ก่อนผมชอบซ่อมรถยนต์นะ ผมทำเองนะแต่ก่อนซ่อมจี๊ปซ่อมอะไร ตอนนี้ผมไม่ทำแล้ว มันเหนื่อยแล้ว มันไม่สนุกแล้ว แล้วก็ อากาศนะครับ สภาวะโลกร้อนเนี่ยมันไม่สนุกแล้วนะ มันร้อนมากนะ คุณไม่ได้อยู่สบายนะ ทุกวันนี้ อากาศขนาดนี้มันสร้างสรรค์อะไรไม่ได้นะ สร้างสรรค์ไม่ได้ก็คือจะไม่มีการสร้างสรรค์อะไรอีกต่อไปแล้วในประเทศที่อากาศร้อนนะ คือไม่หมายถึงว่าด้านนวัตกรรมครับ จะไม่มีการผลิตอะไรใหม่ๆนั้นเป็นอาจจะเป็นฐานการผลิตแต่ว่าไม่ใช่ผู้คิดค้นนะ มันคิดไม่ได้หรอกอากาศนี้นะ ภาษาพระเขาเรียกไม่สัปปายะนะครับ พอผมดูสังขารนะครับ ทั้งหลายที่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานะ ที่ผมดูจากแจ้นะครับ ผมนึกถึงแต่ก่อนนะบทสวดนะ เรามี ความตายเป็นธรรมดาเราจะหลีกเลี่ยงความตายไปไม่ได้ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเราจะหลีกเลี่ยงความเสื่อมไปไม่ได้ อานนท์สัตว์จะทำกรรมอย่างใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม สัตว์ จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ตอนสมัยแต่ก่อนนะ ตอนผมยังไม่แก่มากผมฟัง ผมท่องบทสวดอันนี้นะผมไม่ค่อยลึกซึ้งนะผมเข้าใจแต่ว่า ความเข้าใจมันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากนะแต่ว่าพอผมอยู่มาจนถึงวันที่สังขารของผมมันเริ่มเสื่อมอะ ผมตระหนักนะ ในกรรมนะ ตระหนักว่า แต่ละนาทีแต่ละวินาทีนะครับแต่ละลมหายใจนะ ของเรานะมันสำคัญขนาดไหนนะ มันสำคัญยังไงนะ เนี่ย ผม จะถ่ายให้ดูนะกรงของแจ้นะครับที่ผมล้างทำความสะอาดนะ เนี่ยมันเริ่มแห้งแล้ว ผมก็จะเอาไอ้ที่แปรง ไม้ขัดสีครับมาขัดขี้ไก่ออกนะแล้วผมก็จะฉีดน้ำ ล้างแล้วแจ้มันก็จะเกาะอันนี้แหละ มันจะขี้ใส่ข้างล่าง แจ้มันก็รู้ตัวนะ <laughs> มันก็จะยืน คือเพื่อนของเขาน่ะในรอบ10 ปีมันตายหมดแล้วก็เหลือตัวเดียวไง ไม่รู้จะเหงาขนาดไหนแล้วนี่อยู่แบบตัวเดียวไม่มีเพื่อนไม่ตายสักที คนที่อายุยังน้อยนะก็อาจจะไม่เข้าใจนะเรื่องสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานะ เพราะว่ายังไม่เกิดขึ้นกับสังขารของตัวเองนะครับจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่คุณเกิดนั่นแหละ ตั้งแต่ทารกมาเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นวัยผู้ใหญ่เป็นวัยชรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละมันไม่มี อะไรอยู่ยั่งยืนยงหรอกเพียงแต่ว่าในรายละเอียดเขาไม่ได้ใส่ใจกันไงเขาก็หลงในวัย อันนี้ก็คือการเดี่ยวไมโครโฟนชนิดหนึ่งนะคือพูดแล้วก็มีไก่ครับแล้วก็มีมือผมอยู่ในสกรีนของกล้องนะ เนี่ยแจ้ตามันฝ้าฟางแล้วนะ เห็นไหม ขนมันหักเลยนะมันแก่เนี่ยขนหางขนปีกไม่เหลืออะไรเลยอ่ะกัดมือผมหน่อยดิ กัดแสดงความทักทายหน่อยแล้ว ไม่ <laughs> วันนี้นะอากาศก็ร้อนเหมือนเดิม มันจะไม่มีวันเย็นแล้วหรือเปล่านะ โอเควันนี้พอดแคสต์นะครับพูด กับไก่นะ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับ แจ้ขันหน่อยเร็ว X E X X X E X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  ไหม นิ่งครับ นิ่งแล้วครับ อยู่หมดสภาวะนิ่ง โอเคสวัสดีสวัสดี อ่ะ เฮ้ย <laughs>